Image ของ Urban หรือเมืองสำหรับเราเนี่ยมันคือที่ที่แบบทำงานอะที่แล้วก็ที่ที่ present ตัวเอง express ตัวเอง
ใจของดวงน่าจะเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัว แล้วก็ได้หลายอย่างจากการเดินทางเหมือนกัน กรุงเทพเองเนี่ยทุกอย่างคือแรงบันดาลใจของดวงคนที่ดวงเจอใหม่ๆหรือว่างานศิลปะที่อยู่รอบตัวที่เราเห็นนะคะ
เมืองคือสิ่งที่ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งที่สิ่งที่ให้ inspire กับเราอย่างเงี้ย มุมมองที่เราเลือกใช้มันมากกว่า มุมมองที่เราหยิบ inspire จากเมืองหรือเราใช้อะไรกับเมือง อันนั้นคือเป็นมุมมองส่วนตัวที่คนแต่ละคนมันจะจะคิดไม่เหมือนกัน มันจะมีเรื่องเล่าที่มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นภาษา visual ก็ งานนี้มันจะต้องแบบ มินิมอลหน่อย
เป็นคนที่แคร์ detail แล้วก็ ใส่ใจกับรายละเอียดทุกอย่างที่เรามี
ผมต้องออกไปข้างนอกเพื่อที่จะ performance แล้วก็อัดเสียง mix เสียง
ซี แอล เอ Shooting Brake นี่แหละ น่าจะเหมาะสุดละ เพราะว่า ผมมองที่ฟังก์ชันอะ
แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตของคนในเมือง